ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาวรักนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับเจอกับผมอีกหนึ่งคลิปเช่นเคยครับพามาเบิ่งกรงคือเก่านะครับมื้อนี้ขอแนะนำกรงอยู่ประมาณ3ทรงนะครับ อันนี้เป็นทรงปกติทั่วไปนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จำนวน5ใบนะครับเป็นของ ร้านเอกอาหารสัตว์นะครับ สุพรรณบุรีครับนี่ครับ5ใบนะครับทนค่าสีไปนะครับ มาเบิ่งแบบที่2นะครับ เป็นกันนกกระจอกนะครับ นี่นะครับ ของเอกอาหารสัตว์เวิร์ดนะครับ นี่นะครับ จานสวยงามนะครับเบิ้งเอาครับไม่หยังครับก็น่าจะเบิ้งออกอยู่นะครับ ฝากไว้น้องครับ ของเพื่อนหาใบครับ ค่าสีไปนะครับ แล้วก็มีอีก ทรงหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ของเพื่อนอีกคือเก่าครับ นี่นะครับ ให้เบิ้งนะครับนี่ครับ ทำสีเรียบร้อยพร้อมเดินทางครับ มืออื่นเดินทางนะครับ ตัวนี้สีใบนะครับ เรียบร้อยครบทุกใบนะครับ จัดให้แล้วนะครับงามๆนะครับ นี่นะครับของเพิ่นนะครับ แต่มาเบิ้งครับพี่อีกนะครับ อันนี้ก็มีของพี่นกโคกวัวไม้นะครับเป็นโทนสีชมพูนะครับ แบบนี้490 บาทนะครับ ผู้คนก็ถามราคามานะครับ490 บาทราคาเดียวนะครับ นี่คืออีกใบหนึ่งครับ ของพี่สมบูรณ์นะครับ อ๋อใบนี้มันต้องไปกับพาตอนะครับแต่ว่าพาตอบ้านแล้วนะครับ ตัวนี้เรียบร้อยนะครับ ทำสีเรียบร้อยแล้วครับ เหลือผ้าตอนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งทางพี่ครับ อันนี้ก็ของเพื่อนเบิดนะครับ ร้านอีกอาหารสัตว์นะครับ ทรงเดียวกันนะครับนี่ครับค้อนขาดสีกนะครับน้องซ้ายจัดให้ค้อนแบบนี้นะครับ นี่ครับสวยงามนะครับ ของเพื่อนเบิดนะครับโทนคาสีนะครับ เดี๋ยวนะครับมาเบิ่งอีกทรงหนึ่งนะครับ เป็นผ้าตอนะครับ นี่นะครับอันนี้ของเป็นพี่ศักดิ์ชมพู่นะครับ พี่ศักดิ์ชมพู่งานบ่ท่านได้ทำสีลูกค้าอุปถัมภ์เฮาตอนนี้ ลูกค้ารุ่นเก่าเฮาตอนนี้ครับนี่ครับจัดให้เรียบร้อยงามแล้วครับเหลือทำสี คาดว่ามื้ออื่นผมสิพร้อมส่งให้นะครับเพิ่นก็โอนเงินมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ฝากไว้น้ำครับ ผู้ใดมักแบบใดนะครับ ชอบกรงทรงไหนก็สอบถามกันมานะครับ สวยงามนะครับจัดให้แล้ว จังไดก็สอบถามมานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจก็กด like กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งให้นำนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ